มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย แอบวางทุ่นระเบิด โต้กลับเขมร กองทัพบกออกแถลงการณ์ด่วน โต้กลับเขมร บิดเบือนข่าวสารจนต้องออกมาแก้ข่าวกันเอง วันที่ 20 กรกฎาคม 2568 พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกได้ออกมาชี้แจง ข้อเท็จจริง เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสาธารณชน จากกรณีที่นายแฮงรัตนา ผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกัมพูชา CMAA ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน โดยกล่าวหาว่าทหารไทยเป็นผู้ฝังกับระเบิดใหม่ บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมอ้างว่ามีภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่บ่งชี้พฤติกรรมดังกล่าว โดยมีข้อเท็จจริงดังนี้ 1. ทุ่นระเบิดที่ตรวจพบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณช่องบกและพื้นที่อื่น ๆ เป็นระเบิดชนิด PMN 2 ซึ่งเป็นระเบิดสังหารบุคคล ผลิตจากประเทศรัสเซีย โดยกองทัพบกไทยไม่มีระเบิดชนิดนี้อยู่ในครอบครอง ไม่เคยมีอยู่ในสารระบบ การจัดหาเข้ามาใช้หน่วยทหารของกองทัพไทย และไม่เคยมีการนำมาใช้ในการปฏิบัติงานในทุกพื้นที่แนวชายแดนแต่อย่างใด 2. ภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่เคยเผยแพร่สื่อของกัมพูชา ซึ่งถูกนำเสนอว่าเป็นหลักฐานการวางระเบิดของทหารไทยนั้น ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นภาพจากภารกิจศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม TMAC ในช่วงการฝังเก็บกู้ หรือช่วงเวลาพักของกำลังพล ไม่ใช่การวางระเบิดแต่อย่างใด การนำเสนอข้อมูลในลักษณะดังกล่าวถือเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง และสร้างความเสียหายต่อประเทศไทยอย่างร้ายแรง การที่นายแฮงรัตนา กล่าวว่าทุ่นระเบิดอยู่ในเขตไทย ฝ่ายไทยต้องรับผิดชอบ พร้อมอ้างมาตรา 5 ของอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งระบุว่าเจ้าของอธิปไตยเหนือดินแดนต้องเป็นผู้รับผิดชอบ นั่นยิ่งสะท้อนว่าทุ่นระเบิดที่พบอยู่ในเขตอธิปไตยของไทย และแสดงถึงการลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย ด้วยวิธีการแอบลักลอบข้ามแดนเข้ามาวางทุ่นระเบิดเอาไว้ นอกจากนี้ยังขัดแย้งกับการให้ข่าวของทางกัมพูชาเอง โดยวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 พลโทหญิงมาลี โสเจตา โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ได้แถลงการผ่านทางเฟซบุ๊กกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ระบุว่าทหารไทยเหยียบกับระเบิดที่บ้านเตโชโก ตำบลมรกต อำเภอจอมกสาร จังหวัดพระวิหาร ซึ่งกรณีการออกมาให้ข่าวย้อนแย้งกันเองของฝ่ายกัมพูชา ในประเด็นที่นายแฮงรัตนากล่าวว่าทุ่นระเบิดอยู่ในเขตไทย ฝ่ายไทยต้องรับผิดชอบ แสดงให้เห็นถึงความผิดพลาดในการพยายามบิดเบือนข่าวสาร จนต้องออกมาแก้ข่าวกันเอง กองทัพบกขอยืนยันว่าประเทศไทยและกองทัพไทย ปฏิบัติตามพันธกรณีตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด พร้อมเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชายุติการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และสร้างความเข้าใจผิดในระดับนานาชาติ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ